ครับสำหรับใครที่เป็นสายบุฟเฟ่แต่ไม่อยากจะจ่ายแพงเกินไปนะครับ บุฟเฟ่ราคานี้นะครับ ดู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  หกร้อยเก้าเก้ากินเนื้อวากิวทอดตับห่านได้ดู scallop นิวซีแลนด์อีกะจากทะเลไทย อิซูมิไดจากญี่ปุ่นแซลมอนจากนอร์เวย์ซาบะจากนอร์เวย์นะครับดูโอ้ยสุดๆแล้วครับ จะกินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ หลากหลายความอร่อย ลองแวะมาชิมกันที่อารุอิซูชินะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บลูกค้าสั่งมาแบบนี้เลย สั่งเป็นร้อยร้อยชิ้นเลยครับ มากันเป็นสิบคน โอ้โห สั่งกันแบบกินให้สนุกสนานเลย ไม่มีข้าวนะครับท่านผู้ชมครับ ให้รีบมาเลย เหลือสามวันสุดท้ายเท่านั้น เออฮะ ดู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  ดูเลยครับ ดูเลยดูเลยอ่ะมาผมจะให้ดูเท่าที่ดูได้กันแล้วกันแหละมันเยอะเยอะมากๆ ดูครับ burn ไปขายไป burn ไปขายไปกินไปคนกินนั่งกินไปสบายใจ เสิร์ฟกันเยอะๆแบบนี้ครับ ดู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 โอ้โห ดูน้องมาราดซอสลงไป จุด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 นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใส่งาช้างเข้าไปเออไม่ใช่ฮะงาเม็ดเข้าไปนะครับท่านผู้ชม อือหือ อ่ะไปไปคิดดูร้อยชิ้นนะอ่ะไปไปไลฟ์เสิร์ฟไปก่อนเอาไปเป็นล็อตเป็นล็อตไป กินเท่าไหร่ก็ได้ครับ เพราะนโยบายของเราเสิร์ฟเติมไม่อั้นดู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 อ่ะกองเป็นภูเขาทะเลออกมาอย่างนี้เลยเอาเอาเอา เนี่ยเนี่ยคนเสิร์ฟเสิร์ฟไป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  สุดๆแล้วครับท่านผู้ชมครับ สายเนื้อพลาดแล้วพลาดเลยนะโซโจบอกก่อนนะ สามวันสุดท้ายก่อนปรับราคา สุดยอด